สวัสดีครับสวัสดียายสายนะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายเนาะแล้วก็อาจารย์ท่านบอกเลขเพิ่มนี่ยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอออ่านว่า
อืม
สองสี่เจ็ดสี่สี่แปดหก
สี่แปดหก
เออสามตัวสี่แปดหก
สี่แปดหกงวดก่อนเออสองสี่ก็เจ็ดสี่นี่ท่านบอกไว้แต่ตอนงวดแล้วไม่ใช่เนี่ย
เออนั่นตะโกน
อ๋อแต่ก่อนรอบแรกอันนี้ท่านบอกมาอีกเนี่ย
เออเออนี่บอกให้ไม่ว่าโกนนี่นะ
อ๋อย้ำอีก
ย้ำอีก
เออแล้วงวดก่อนอาจารย์อาจารย์ท่านนี่ไหมที่บอกห้าแปด
เออท่านก็
องค์เดียวกันเนี่ย
องค์เดียวกันนั่นแหละ
อืม
สององค์ท่านนั่นแหละ
อืม ท่านเทศน์ด้วยกัน
อันเทศด้วยกัน
คนก็คุยกันแล้วท่านก็บอกพร้อมกันเนี่ย
เออ คนหนึ่งว่า สองสี่เจ็ดสี่ องค์สุดท้ายว่า สี่แปดหก สามตัว
อืม เออ
สามตัวสี่แปดหก
สามตัวสี่แปดหก
เออ
บอกวันก่อนนี่ยาย
บอกว่าปันโกนเนี่ยสองวันนี่นะ
อื ม
นั่นแหละ เริ่มไม่พูดอีกแล้ว
อืม เงียบเลยเนี่ย
ไปเงียบไปแล้ว
เออ ยายกินข้าวหรือยังเนี่ย
อ้าวไปถึงไหน อยู่ยังไง
อืม
นมเบิ่งอะไรเบิ่งดีๆปะ
นมหมดหรือยังยายนม
เออนมแล้วจะหากล่องไอ้นมกินเมื่อ
เออเดี๋ยวรอบหน้าซื้อนมมาให้
อ่า
เนาะ สี่แปดหกสี่แปดเก้า
เออ
การไว้เนาะยายเนาะ
อืม
สี่แปดหกก็สี่แปดเก้า
สี่แปดเจ็ดสักตัวเลย
สี่แปดเจ็ดอีก
อืม
ทำไมล่ะ
อ่าก็มันจะออกตามตูดวันแล้วมันไม่ออกไงเองสี่แปดเจ็ดนะ
อ๋อ
มันจะออกตามตูด
ก็สี่แปดเจ็ดได้นี่งานยาย
เออสี่แปดเจ็ดสักตัวปะ
อืม
สี่แปดหกสี่แปดเจ็ดจักจะกินยากขายมัน
อืม
คิดกันไป
แสดงว่ายายตามเด็กแปดเจ็ดเจ็ดแปดมาแต่งวดก่อนแล้วนี่ยาย
ตามมาเลยอ่ะมันไม่ออกก็คือ
อ๋อที่ว่าเขาฝันว่าอะไรมีคนมากินงานเลี้ยงนะนี่
เออเนี่ยเอง
เขามาจัดงานเลี้ยงกับบ้าน
เขามาจัดงานก็บาทนะ
อืม
ตามตูดมันไม่ออกหมดเลยมันจะมาออกหมดมันเคยจะออกตาม
เคยจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เออมันเคยเป็นอย่างนั้น
อืม
สี่แปดเจ็ด
อืม
ที่บ้านมันแปด หมู่ที่เจ็ด
อืม
ความฝันก็ยิงว่า สี่สี่ไป
อืม แล้วอาจารย์ที่ท่านสร้างปูดำนั่นท่านได้บอกเลยไหมยาย
อ่ะ
อาจารย์ที่ท่านสร้างปูดำอะ
ไม่เราพูด
ไม่พูดเลยเนี่ย
เออไม่พูด
อืม
ไม่พูด เงียบ
เออแล้วยายได้เอาเลขไปเสี่ยงอย่างรอบก่อนที่อาจารย์ท่านบอกสองสี่กับสองเจ็ดเนี่ย
เสียงเลย
เออเป็นไง
ไม่ฝันไม่ใช่
เฉยเลยเนี่ย
เออ เพราะว่า ก็ฝันเห็นแต่คนนั้นคนนี้อย่างว่าฝันเห็นนี่ น้อยฝันเห็น ใครมันมาอย่างนี้นะฝันเห็นอยู่นะ
เออ
ว่าที่ฝันว่าได้กินของกินไหนก็ไม่ฝันเนี่ย
อื
มันจะอยู่แต่ว่า
ม เออแต่ว่าตอนตอนอันงวดรอบก่อนมาเนี่ยยายฝันว่าได้กินเนื้อไม่ใช่เนี่ยได้เนื้อกลับบ้านไม่ใช่เนี่ย
เออเออนั่นเออเนื้อตะวัน
อันนั้นฝันแต่รอบก่อน
เออวันหกโกนนั่นไปบ้านตะวัน
เออ
งัวตะวันตายสองตัว
อืม
ก็ไปทำข่าวเขาเขาเลยให้เนื้อมา ใส่ถุงมาถุงหนึ่ง แต่งัว เออฝันถึงนู่นเลยเลยไม่ฝันอีกหรอก
อืม ฝันได้เนื้อก้อนหนึ่งกลับบ้านก้อนใหญ่กันเนี่ย
เออ ของใหญ่เองกินทุกอย่างเนาะ
เออ
อย่าง หิวมาบ้าง
แต่นั้นก็ไม่ฝันอีกเลย
ไม่ฝันอีกเลยเนี่ยเออคุณลืมแต่มันพูดไม่ได้เห็น
อืม
ลืมเลย
ลืมเนี่ยเพิ่งจำได้เนี่ยว่าฝันเห็นเนื้อ
เออ ฝันเห็นแต่บัตตะวัน
อืม
ย่าเด็กที่บ้านแกยังไงก็ไม่ได้ถามว่าเอเอมันก็มาก็ไม่ได้ถามมัน
อืม ไม่ใช่จะออกเลขอันเจ็ดสี่เจ็ดสองนี่นี่ยาย
นอ แม่นแหละมันจะออกอันนี้แหละดูจะฝันไหนเหนือ
อืม เออว่าว่าบอกเลขสองสี่สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่แล้วก็ฝันได้เนื้อ
อืม เออ พอลูกก็ พูดว่ากลางวันนี่กลางคืนก็ฝันนี่นะ
อืม
ฟังค่ะกลางวันเนี่ยพอค่ำลงก็ฝันน่ะ ฝันอะไรเรื่อย
อืม
เรื่อยๆไปน่ะเลยไม่ฝัน อืม
อืมจากนั้นมาก็ไม่ฝันอีกเลย
เออ
อยู่แล้วละว่าเนาะยายเนาะ
อยู่แล้วว่า
เออ
อยู่จักทีเถอะเว้ย
เนาะ
เออ
อืม
เจ็ดสองเนี่ยโอ้ชอบอยู่
เจ็ดสองอาจารย์ท่านซื้อหลายท่านนี่ยายตัวนี้น่ะ
ว่าสื่อหลายเอง
ลอตเตอรี่อาจารย์ท่านซื้อลอตเตอรี่กี่ใบ
อ่า ไม่รู้กี่ใบเราก็ว่าห้องย้อยเนี่ยท่านเมามืด
เหมาหมดแผงเลย
อืม
เหมาเลขสองเจ็ดน่ะ
เออเมาหลีกของจิตเนี่ยมืดเลย
หมดเลย
อ่า
โอ้
ว่านี่
เอออาจารย์ท่านเหมาหมดเลย
เออ
แล้วยายได้ลอตเตอรี่ตัวไหนมา เจ็ดสี่เนี่ย
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่อ๋อที่อาจารย์ท่านบอกเจ็ดสี่ยายก็เลยไปหาลอตเตอรี่นี่ยาย
เออสองเจ็ด
อืม มา อาจารย์เหมาหมดเหมาหมดนี่เลขสองเจ็ดรู้ไหมกี่ใบยาย
ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเมาเมื่อจะกี่ใบไม่รู้
โอ้
เมียวเราคุณมาเรา
โอ
ยายที่ได้ไปวัดเนี่ยเมียวไปวัด
้ อืม
อ่า
สองเจ็ด คือเองยายยายชอบไหมล่ะสองเจ็ด
ชอบเอง มีเจ็ดนะชอบอยู่ที่
เจ็ดสองเจ็ดสี่เนี่ยชอบเนาะ
เจ็ดเออเจ็ดสองเจ็ดสี่ชอบยังมีเจ็ดเลยมันตามมันทุกวันน่ะ
อืมเจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดสี่
เออ มันไม่เห็นออกหายสักที
เออ
ต้องออกกันทีนี่
เออเลขออกวันอะไรเครื่องงวดนี่
วันพุธเนี่ย
วันพุธโอ
ดี้ที่วันพุธ อันสมบัตินักเลง
วันอะไรนะ
สมบัตินักเลง
สมบัตินักเลงมันเป็นยังไงวันสมบัตินักเลง
ยากเลยเขาว่าอย่างนั้นทั้งไปสูงแกว่างั้น
อ๋อ
วันพุธวันสมบัตินักเลง อ่า
เออออกวันพุธ
แล้วไม่สี่
มีสี่เนี่ย เออ มันจะเลขตัวนี้แล้วว่าสี่แปดหกที่อาจารย์ท่านบอกนี่แล้ววะเนาะ
เออ
หรือไม่ก็สองสี่สองเจ็ดนี่แหละเนาะยายเนาะ
เออ
วันสมบัตินักเลง สี่แปดหกอาจารย์ท่านบอกมา
มันกินข้าวยัง
อืม
กินข้าวกันยัง
กินแล้วอ่ะยายเน้นตัวไหนงั้น
ฮะ ก็เงินนี่แหละเจ็ดสองเจ็ดสี่นี่แหละ
ตัวเน้นตัวชอบน่ะ
เออ
เจ็ดสองเจ็ดสี่เท่านี้นี่
เออ
สามตัวล่ะ แปดหนึ่งเจ็ดล่ะชอบไหม
เออ นี่ถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ที่ที่ว่า
แปดสี่หนึ่งเจ็ด
เลขแปดหนึ่งเจ็ดมาจากไหนเฮ้ยยาย
ฝันที่ว่าคนชื่อนอหนูน่ะ ใช่ไหม ที่ว่ามีน้ำด้วยนะ
นั่นแหละวะ
ที่ว่าไปเจอน้ำที่มีผู้ชายนะ ที่ชื่อทูลหรืออะไรนะ ที่มาบ้านน่ะ
อ๋อ
มีเด็กน้อยนะ
อ๋อ
ยายบอกว่าลงแต้มหนึ่งที่หนึ่งเจ็ด
เออ อ๋อ
รอบที่ผ่านมา
เออจากสองเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ด
อืม ลืมเนี่ยอันนี้ยายก็จะลืม
เออฝันแล้วก็หลงหลงลืมลืมเนาะ
หลงลืม
ถ้าอาจารย์ท่านบอกต้องรีบบอกเลยนะยาย
เออ
ถ้าไม่บอกก็จะหลง
ถ้าถ้าท่านบอกก็รีบจุดถูกกลาง ที่เบิ่งจดไม่นึกก็มีหรอกไม่นึกเห็นว่าเองจดก็มีก็ไหนไม่ลืมเดี๋ยวนี้ยายไม่ค่อยดีหรอก
อืม บางทีอาจารย์ท่านบอกถูกอยู่แต่ว่าลืมบอกนี่เนาะยายเนาะ
เอ อ
จดไว้อยู่แต่ก็ลืม
เออ ไม่ค่อยดีหรอกเดี๋ยวนี้ อยากให้ได้ที่ยายบ่นทุกวัน
เออ
อะไรลูกนี้ลูกกินก็
อยากให้ถูกจนหน่อยยายเนาะงวดนี้
โอ้ยอยากให้ถูกถูก
จะได้เลขห้าแปดงวดก่อนก็ไม่ได้ซื้อ
อืม สี่แปดห้าแปดท่องมาเวลาซื้อแม่มันไม่ซื้อ
เออท่องไว้ห้าแปดห้าแปดห้า
โอ้ไอ้ยังไม่รักนี่ ยายก็ยัง
งวดนี้ไม่ต้องซื้อแล้วเนาะยาย
หมดเหลือปะ
เออ
มันแล้วก็สามหมด
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะ โค้งสุดท้ายเป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มันลงล็อกหมด